บ้านjumrung วันนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งในแวดวงของนักพัฒนา เป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆ มีความพร้อมในด้านของบุคลากรที่มีความสามารถในหลายๆด้าน เป็นหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้สำหรับทุกๆคนที่สนใจ ปัจจัยความสำเร็จของบ้านจำรุงมีอยู่มากมายหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการเสียสละของทุกคนในชุมชน ความสามัคคีกันในชุมชน การเรียนรู้และจัดการองค์ความรู้ในชุมชนอย่างเป็นระบบ และอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บ้านจำรุงประสบความสำเร็จ ซึ่งนั่นก็คือการมีสภาหมู่บ้าน
คือสังคมต่างจังหวัดเนี่ยเป็นสังคมที่ พูดถึงเรื่องความรู้เนี่ยเรามี กันไม่มาก สิ่งที่จะทำให้เรามีความรู้ได้เนี่ยต้องเกิดการแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ของกันและกัน banjumrung ก็เลยใช้ แนวคิดนี้เนี่ยทำให้คนเนี่ยมาเจอกันเราเรียกกันว่าเวทีสภาหมู่บ้าน เราทำแบบนี้มาตลอดของงานพัฒนาที่ banjumrung นั่นคำว่าสภาหมู่บ้านจึงมีความหมายกับคนบ้านจำรุง เพราะทำให้เกิดการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานกำหนดทิศทางการพัฒนาของหมู่บ้าน แต่เวทีสภาหมู่บ้านของเราเนี่ยไม่เหมือนกับเวทีสภาใหญ่ที่เราเห็นใน กรุงเทพ ของเราเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าสานเสวนา เป็นการเสวนาโดยการฟังความเห็นของกันและกันไม่ใช่เอาชนะขาขานกันโดยการยกมือ เป็นเรื่องของการที่เอาเรื่องราวต่างๆมาคุยกันเรื่องไหนที่ คุยแล้วทำได้ก็พากันไม่ทำเรื่องไหนคุยแล้วยังทำไม่ได้ก็พักไว้ แต่ทำให้เรารู้ว่าเรามีทิศทางในการพัฒนาโดยใช้เวทีสภาหมู่บ้านเป็นเครื่องมือนั่นเอง ผมว่าวันนี้เนี่ยการมีสภาหมู่บ้านเป็นเรื่องจำเป็นกับทุกชุมชนเลยเพราะ คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ไม่ใช่คน ชนชั้นต้นๆเป็นคนกลางๆแล้วคนท้ายๆ นั่นถ้าทำให้เขาได้เจอกันได้คุยกันเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้การพูดคุยเนี่ยได้รับความรู้และมีพลังในการทำงานนั่นเอง นี่ถ้าพื้นที่ไหนที่ คิดว่าอยากมีพลังก็ลองไปทำสภาหมู่บ้านดูทำเวทีเสวนารวมกันดู โดยไม่ได้เอาชนะขาขานกันแบบที่เป็นเหมือนในเมืองนะครับ คือใครมาก็ได้ ถ้าที่บ้านจำรุงเนี่ยเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกันและกัน ส่วนใหญ่คนที่มาที่เวทีสภาหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นผู้แทนของกลุ่ม องค์กรต่างๆในหมู่บ้าน บางเดือนอาจจะมีคนที่สนใจงานหรือนำประเด็นปัญหามานำเสนอบ้าง บางเดือนอาจจะมีคนน้อยบางเดือนอาจจะมีคนมากขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนั่นคนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเป็นคนที่สนใจแต่ถ้าใครไม่มาเราก็ออกอากาศ เสียงตามสายให้
ชรบถาของอปพรก็มีเครื่องหมายอปพรที่เป็นรูปมือ มีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องโดยเฉพาะในท้องถิ่นเรากำนันก็เลือกแล้ว นี่เราติดตรงไหน สองจังหวัดนี้ ไม่คือมันจะติดสองฝ่าย
ติดหัวท้าย
เรื่องนี้
ขอไป
เรื่องร้านค้าชุมชน ที่เลย เพราะว่าถ้าถามจะมากเดี๋ยวจะมากก็จะงุนงิด แต่ไม่ถึงกับตัดทิ้งไงแต่ว่าให้เป็นยอดคงค้างไว้มาไปตัดทิ้งไม่ได้เดี๋ยวมันยุ่งให้มันค้างไว้ มันทำได้ดีถึงขนาดนั้น
เราเดี๋ยวนี้พอนั่นแล้วก็กินไม่หมด มันไม่ทิ้งไม่ขวางแล้วเลียกระทั่งถามเตียนเลยหมาเมาก้อนแล้ว ก็ยังไม่ได้เอาไปใช้เราใช้ใบชะมวง ใบชะมวงครับนี่2 เดือนแล้วแต่มันจะรอให้ใบมันยุ่ยอ่ะ แล้วจะมาแต่เปรี้ยวแน่นอนแต่กินไม่มีเลยหอม แต่เนี่ยเดี๋ยวว่าอีกสัก มีฟ้าเราก็กดทับลงไปเขาใช้แต่กล้วยเห็นไหมใช้แต่กล้วยเขาน้ำตาล สองอย่างนี่ก็ยังใช้ได้เลยแล้วนี่มันเปรี้ยวธรรมชาติอยู่แล้วไงใบจมูกพี่หมูแกเนี่ย เราหล่ออัดเต็มถัง
ยังไม่ได้ใช่
ดินายกดิ
เอ๊ของใครตาทัดก็เอาไปใช้แล้วใช่ไหม
ของตาทัดก็ได้พูดได้ยิบแต่เขาเอา
ไอ้แป้
2 วันแรกก็ดี
หรืออาจจะเป็นที่ยางหรือเป็นที่
ถ้าวัน ถ้าวัน
ใบจมูกเต็มถังเลยพ่อเลย
ถ้าวัน ใช่ ขายไม่ได้เลย ใช่ถ้าวันขายเลยก็ต้องผสมน้ำกรดกับเรานิดนึง
ขายการน้ำตาลแล้วก็ใส่
เป็นเวทีรวมกัน ของผู้คนทั้งกระบวนงานทั้งหมดเนี่ยได้เชื่อมร้อยมาเจอกันถูกวันที่15ผมว่ามันเป็นเวทีที่เรานำความสุขมาบอกกันนำความทุกข์มาปรับทุกข์รวมกัน พอได้บอกสุขปรับทุกข์อะไรเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นงานพัฒนาของหมู่บ้านทันทีว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะทำยังไงต่อไอ้เรื่องนี้จะมีวิธีการจัดการยังไงต่อ คล้ายๆอย่างนั้น คือมันมีมาโดยตลอด ตั้งแต่ 20 ปีของงานพัฒนา แต่สมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยเป็นประจำสม่ำเสมอคุยตามสถานการณ์ แต่ช่วงหลังเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้การพูดคุยที่เป็นประจำสม่ำเสมอคือถูกวันที่ 15 บ่ายโมงตรง เป็นประจำ ครับ หลายปีที่ผ่านมาบ้านจำรุงได้ใช้เวทีสภาหมู่บ้านเป็นเครื่องมือในงานพัฒนาชุมชนมาโดยตลอด ประโยชน์ที่หมู่บ้านได้รับก็คือเราเท่าทันสถานการณ์ ที่ มันหมุนเวียนไปอย่างรวดเร็วเนี่ย เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้มันก็จะทันสถานการณ์ สองทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่เราเรียกว่าเกิดจากชุมชนฐานล่าง คนฐานล่างเนี่ยเรียนหนังสือไม่เก่ง สิ่งที่คนฐานล่างมีคือการปฏิบัติการจริง นำความรู้ที่เป็นการปฏิบัติการจริงมาคุยกันกลายเป็นความรู้ สามารถนำไปสู่การปฏิบัติของตัวเขาเองได้ เมื่อทำในรับตัวเองได้ทำรับครอบครัวได้ก็ขยับไปทำงานรับชุมชนเพราะนั้นทิศทางงานพัฒนาของคนบ้านจำรุงจึงใช้เวทีสภาหมู่บ้านเนี่ยเป็นเครื่องมือเพื่อนำไปสู่งานพัฒนาชุมชน นั่นประโยชน์ที่มันเกิดเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมามากมายมหาศาล ดูจากกลุ่มงานองค์กรดูจากรูปธรรมความสำเร็จดูจากพลังของชุมชนเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่า หลายปีที่ผ่านมาที่เราใช้เวทีสภาหมู่บ้านเป็นเครื่องมือเนี่ยเป็นทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็อยากจะชวนว่าถ้าหมู่บ้านไหนอยากทำแบบนี้บ้างเนี่ยก็ลองไปเริ่มจากการมีเวทีเล็กๆไปสักระยะหนึ่ง พอได้เนื้อหาสาระพอสมควรเอาเข้าคุยในเวทีใหญ่ เมื่อเข้าเวทีใหญ่ได้เมื่อไรเนี่ยก็จะสามารถกำหนดทิศทางของหมู่บ้านได้ทันที ครับ
สภาหมู่บ้านบ้านจำรุงได้ทำหน้าที่เชื่อมประสานระหว่างคนในชุมชนด้วยกันเอง ร่วมกับผู้นำชุมชน เพื่อกำหนดแผนงานทิศทางในการทำงานของชุมชนร่วมกัน ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นได้ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกัน และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้บ้านจำรุงเป็นชุมชนในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และภูมิปัญญา และเป็นหมู่บ้านที่มีการพัฒนาและสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริง